คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน นำโดยพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร เป็นประธานคณะกรรมการลงพื้นที่จังหวัดเชียงราย เมื่อระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 กรกฎาคม 2563 เพื่อติดตามผลการดำเนินโครงการปรับเปลี่ยนพื้นที่ข้าวโพดเป็นพืชยืนต้นในระบบเกษตรอินทรีย์ และการส่งเสริมการปลูกข้าวอินทรีย์ การขับเคลื่อนกิจกรรมสภาเด็กและเยาวชน และความคิดเห็นจากผู้แทนสภาคนพิการ และโรงเรียนผู้สูงอายุ ในการนี้นายภาสกรบุญยลักษณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ได้ให้การต้อนรับและร่วมติดตามรับฟังความคิดเห็นประชาชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาตามบทบาทของวุฒิสภาต่อไป พลเรือเอกพิเชษฐ์ ตานะเศรษฐ์หัวหน้าคณะทำงานกำกับติดตามปฏิบัติราชการในภูมิภาค เขตตรวจราชการที่ 16 สำหรับรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณพร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดเชียงราย ระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 กรกฎาคม 2563 เพื่อติดตามความคืบหน้า โครงการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้ง ในพื้นที่อำเภอเชียงแสน และอุทกภัย และปัญหามลพิษจากไฟป่าและหมอกควัน ที่ได้รับอนุมัติจัดสรรงบประมาณประจำปี 2563 โดยมีนายประจน ปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ร่วมให้การต้อนรับและรับฟังการบรรยายสรุปด้วย วันที่ 14 กรกฎาคม 2563 ว่าที่ร้อยตรีณรงค์ โรจนโสธร รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off เอ็กซเรย์ค้นหาแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าราชอาณาจักร ให้เข้าสู่กระบวนการคัดกรอง และควบคุมโรค ก่อนจะผลักดันส่งกลับประเทศ ตามแผนปฏิบัติการควบคุมโรคในพื้นที่อำเภอชายแดน เพื่อควบคุมการลักลอบเข้าค้าแรงงานในราชอาณาจักร และควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ด้วย 18 กรกฎาคม 2563 จังหวัดเชียงรายจัดพิธีเนื่องในวาระครบรอบ 25 ปี แห่งการสวรรคตของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โดยนายประจน ปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นำคณะผู้บริหาร ข้าราชการ นักศึกษา และประชาชนชาวเชียงราย ประกอบพิธีถวายพวงมาลา และถวายเครื่องราชสักการะ ณ ลานหน้าพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ขณะที่มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดพิธีถวายขันดอก เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ณ อุทยานศิลปวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวง ไร่แม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระเมตตา พระราชทาน ครัวพระราชทาน อุปนายิกา ผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด-19 ในจังหวัดเชียงราย เป็นลำดับที่ 7 จังหวัดเชียงรายจึงร่วมกับสภากาชาดไทย จัดตั้งครัวพระราชทาน อุปนายิกา ผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด-19 ณ บริเวณสนามหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 โดยมีนายแพทย์พินิจ กุลวณิช ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานเปิดพิธี เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2563 โดยมีการจัดทำอาหารกลางวันปรุงสุก สด สะอาด ถูกหลักอนามัย แจกจ่ายแก่ประชาชนผู้ยากไร้ ยากจน และคนต่างด้าวที่ขาดรายได้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 รวมถึงผู้ป่วยติดเตียง วันละ 2,200 ชุด หมุนเวียนอาหารกล่องพระราชทานจนครบ 18 อำเภอ จนถึงวันที่ 29 กรกฎาคม 2563 โดยมีนายประจน ปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในพิธีปิด ทั้งนี้ได้มีการดำเนินการจัดระเบียบรักษาระยะห่างทางสังคมตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ด้วย ยังความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น 20 กรกฎาคม 2563 นายสมเกียรติ สรลำ เป็นประธานนำคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหาที่ดิน และการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน สภาผู้แทนราษฎร ลงพื้นที่จังหวัดเชียงราย โดยมีนายภาสกร บุญยลักษณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมหารือ ให้ข้อมูลในประเด็นต่างๆ และรับฟังปัญหาจากประชาชนผู้ได้รับผลกระทบ เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันด้วย 23 กรกฎาคม 2563 นายภาสเดช หงส์รดารมย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนานาชาติ อำเภอเชียงแสน เพื่อให้บริการแก่เกษตรกรได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึง สอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร ให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืน 24 กรกฎาคม 2563 นายภาสเดช หงส์รดารมย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานเปิดโครงการปศุสัตว์เคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ องค์การบริหารส่วนตำบลเทิดไทย อำเภอแม่ฟ้าหลวง เพื่อให้การบริการเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์และสัตว์ที่ถูกทอดทิ้ง ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และร่วมเทิดพระเกียรติในเดือนมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาด้วย 24 กรกฎาคม 2563 นายนิพนธ์ บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานเปิดโครงการเตรียมความพร้อมเครื่องจักรกลสาธารณภัย เครื่องมือแบบบูรณาการ ณ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เขต 15 เชียงราย เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมและบูรณาการเครื่องจักรกลสาธารณภัย กับหน่วยงานเอกชน องค์กรภาคีเครือข่าย มูลนิธิ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนได้ทันสถานการณ์ 28 กรกฎาคม 2563 จังหวัดเชียงรายจัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา 68 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในช่วงเช้า นายประจน ปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานนำข้าราชการและประชาชนจังหวัดเชียงราย ประกอบพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 68 รูป และพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นำข้าราชการกล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และลงนามถวายพระพรชัยมงคล ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ GMS จังหวัดเชียงราย ต่อจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสา ชีวิตวิถีใหม่ ใต้ร่มพระบารมี เราสร้างไปด้วยกัน ณ โรงเรียนห้วยสักวิทยาคม ออกหน่วยให้บริการประชาชนในรูปแบบจังหวัดเชียงรายเคลื่อนที่ และในช่วงค่ำประกอบพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพร เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งนี้พสกนิกรจังหวัดเชียงรายต่างมีความปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ร่วมแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น